เอาละค่ะท้องทุ่งสิพาตำกระท้อนได้บัดทีนี้ ใส่กระปูดองนะย่าดองให้นี่ล่ะค่ะ แซ่บโลด เป็นวินเวียนหัวค่ะทุกคน เป็นโรคบ้านหมุนอีกแล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน คือมันนัวน่ะ นัวมากทุกคน ตัวนี้กระท้อนตัวนี้ท้องทุ่งเอามะนาว น้ำมะนาวกับน้ำเกลือแช่แล้วนะคะ เขาจึงแบบว่าตัดฝาดแล้วก็ตัดเปรี้ยวได้เยอะแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรามาชิมกันเลย เพราะว่าท้องทุ่งใส่เครื่องปรุงลงไปในครกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะมาตำโชว์นะ ก็จะมีกระปูดอง กระปูนาด้วย อีปูน้อยนะคะทุกคน แบบยังนัวน่ะ แบบนัวๆเลยน่ะ แดดจะจัดเวียนหัวหน้ามืด ไม่ต้องกินยาแล้ว นัวมากทุกคน ไปตามไปชิมกัน <laughs> ตามมา ตามมา มาค่ะ มาชิมกัน คือมันจวด เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก กับปูดองสด กับปูดองสูตรย่านี่อร่อย ปูสดๆ ปูนาดองนะคะ ไปขุดมาฤดูแล้ง ขุดเมื่อตอนสงกรานต์นะคะ เสร็จแล้วท้องทุ่งเอามากิน เดี๋ยวขออนุญาตปรับหน้ากล้อง ขออนุญาตนะคะทุกคน แบบนี้ก็คือมันอร่อยน่ะ คือมันสุดยอด